ถ้าสมมุติว่า
สวัสดีผมวันนี้เราก็คือ
แบตฉันอาจจะหมดก่อนเด้อ
เออเออเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ challenge นะก็คือ ผมต้องเลเวล สี่ร้อย ภายในเกาะนี้ให้ได้นะครับ ส่วนเออ
ใช้ผลได้เด้ออย่าลืม
แล้วก็
ขอใช้ดาบก่อน
เอ่อแล้วก็เพื่อนผมนะครับต้องไอ้นี่นะ ต้อง ต้องไปถึงเลเวล สี่ร้อย เอ้ยต้องต้องไปถึงเลเวล
สามร้อย
สามร้อย ในเกาะนี้ให้ได้ครับ เดี๋ยวเราเริ่ม
มันจะได้จริงดิวันนี้
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนดาบแล้วก็เปลี่ยนปืนด้วยนะครับ
มามี quest เดียวให้เล่นโอ้จะบ้าตายเออมันอาจจะมีเราอาจฉันจะอาจจะแบตหมดเล็กน้อยนะและคลิปนี้ก็อาจจะยาวเป็นชั่วโมงเลยด้วย
นี่กลาย เฮ้ย
มาทีเดียวตายมาเอาให้มันรู้กันไป
เออ ให้
ไม่ต้องใช้ skill เดินไปตีเอาเลย
เออ
ขี้เกียจอะเอาง่ายๆ สี่ตัวแล้วอย่างรวดเร็ว
ฉันใช้ skill ไม่โดน
นายเวลหนึ่งเวลนี่มันจะเสร็จ
เออฉันลืมไปว่าฉันจะฟาร์ม จริงๆอ๋อนึกว่าไม่โดนตกใจหมด
<laughs> จะว่าตาย
โอ้ยแล้วกว่า skill ผลจะ cooldown เสร็จ บึมบึมบึมแม่งเลยตีตัวหนึ่งได้หนึ่ง mastery
ส่วนฉันเหรอ quest หนึ่งยังไม่ยังไม่ได้เวลหนึ่งเลยด้วยซ้ำจะบ้าตายต้นไม้หลบไป ตอนนี้ฉันอาจจะแบตหมดก็ได้นะเพราะว่าเออเราฟาร์มกันมานานแล้วนะ
ใช่
แล้วแล้วก็ตรงนี้ยังเปลี่ยนไปใช้ผล dark ด้วย
ใช่จากผลแม็กมาไอ้ผล dark ก็ดีนะ มันเท่
ทรมาน
เออทรมานแบบ
challenge ทรมานตัวเองชัด
ด้วย challenge บ้าบอคอแตกเลยของพวกเราเนี่ย ตั้งชื่อคลิปเลย Blox fruit ทรมานตัวเอง อี พี ที่หนึ่ง
ๆเราจะมีการทรมานอย่างอื่นอีกนะ
ใช่ ไม่ใช่แค่การทำอย่างนี้อย่างเดียว
ไม่ไม่ไม่ได้ทรมานแค่ตัวเองทรมานเบ็ดโทรศัพท์ด้วยต้องถอดมาเล่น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  ใช่เพราะฉันอาจจะแบตหมดเร็วนิดนึง
ใช่เพราะแบตเพื่อนผมเหลือแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เออแล้วไม่ต้องห่วงว่าทำไมเราถึงเรื่องเรื่องแบตเราเล่นกันในโทรศัพท์ทุกคน เออดูจากหน้าโปรไฟล์ก็เลยรู้ว่าเราเล่นโทรศัพท์มีปุ่มเดนมีปุ่มเดินมีปุ่มออร่า
นายยังไม่ถึงครึ่งยังตีหนึ่งก็จะว่าตายคือการได้ทรมานตัวเองคลิปนี้จะยาว
ส่วนฉันเนี่ย <laughs> ยังอยู่ตรงนู้นอยู่
นายของฉันต้องใช้กี่เลเวลหรือว่า สามสิบเก้าเลเวลของนายใช้กี่เลเวล
ไม่รู้เหมือนกัน
ของฉันต้องใช้สามสิบเก้าเลเวลแต่มันใช้ เอ็กซ์ พี น้อยกว่านายไงมันก็อาจจะเท่าๆกันนั่นแหละ
เออเอา
ทรมานเท่าๆกัน
เออทรมานเท่าๆคล้ายๆกันแหละ แค่พวกเราสองคนแตกต่างกัน
อันนี้เป็นการทรมานตัวเอง อี พี หนึ่งนะทุกคนมันอาจจะมี อี พี แยกเพราะมันจะยาว
ใช่
มากๆเลย
เราทรมานตัวเอง
ใช่มันอาจจะมี อี พี แยกด้วยนะแบบเราเล่นอันแบบเราเล่นเกมนี้ยังไม่จบใช่ไหมทุกคนเรายังยังเล่น
แตง เออ
อี พี นี้ไม่จบเพราะมันยาวเกินไปแล้วก็อาจจะไปต่อ อี พี อื่น
เออ
ก็พูดทรมานตัวเองทรมานแท้แบบ
เออแต่แต่น้อยเราก็ได้ตังค์เยอะมากเลยนะตั้งสามพันห้าร้อยเนี่ย
สามร้อยสามร้อยห้าสิบด้วย
<laughs>
จะบ้าตายรายวันได้สามสิบแปด อี เอ็กซ์ พี จะบ้าตาย
นายฉันทำมากี่ quest แล้วฉันฉันตีไปแค่ไม่กี่ตัวผลดาวฉันก็เลย mastery เจ็ดแล้วอะโคตรเร็วเลย
ส่วนฉันน่ะเหรอยังไม่ขึ้นเวลหนึ่งเลยด้วยซ้ำจะบ้าตายไปเลย
บ้าลาลาลาเลย
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เอ้ยไม่ใช่
อยากอยากอยาก
ถ่าย
ผมอยากรู้ว่าผลดาวผมสามารถตีได้ไกลมากแค่ไหนนะแต่ไกลสูงสุดอะ
ไม่รู้ของฉันที่รู้ๆก็คือของฉันไกลมากแล้วชอบแล้วพอตีไกลๆชอบว่าวด้วย
เคตีไม่ทน
ตีว่าวมาก
ตีตีระยะประมาณนี้นะทุกคน
นี่ ไกลมาก
เออจริงจริงตีตีแล้ว
อ้าวทรมานตัวเองแท้ๆใครเป็นคนคิด
เออมันโคตรทรมาน
challenge
ก็เราสองคนไง
ใครเป็นคนบอกว่าจะทำ เวลเปลี่ยนชื่อคลิปใหม่ได้ปะ เป็นจาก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 สามร้อยกับสี่ร้อยกลายเป็นหนึ่งเวลกว่ามันจะขึ้นเวลหนึ่งได้เนี่ยใจจะขาด
เออ
ขอขอย่นได้ปะขอขอแค่ขอแค่สองร้อยเก้าสิบได้ปะ จะบ้าตายแล้วเนี่ย
ฉันขอขอแค่สามร้อยเก้าสิบก็ ก็ก็ดีแล้วโอ้ตอนนี้มันจะอยู่สี่หมื่นเก้า
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ของนายต้องสามร้อย
ไอ้แค่สามร้อยแค่เลเวลหนึ่งยังขึ้นยากมันต้องการตั้งหนึ่งล้าน
นายอะสี่ นายกลับไปนายสี่ร้อยโอเคแล้วเพราะนายใช้แค่สิบเก้าเลเวลเท่านั้นแค่สิบเก้าเลเวลเองนะ
ไม่นายฉันฉันฉันต้องการหนึ่งล้านฉันมีแค่สี่หมื่นแล้ว quest หนึ่งได้สามร้อยยังพี่
สามชั่วโมงก็ไม่เสร็จอะไปเลย
หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเราแบตหมดประมาณห้าร้อยรอบก็ยังไม่เกินใช่ว่าเราใช้เวลาประมาณห้าร้อยวันนะถึงจะเสร็จภารกิจนี้
ไม่เป็นไรดังสร้าง challenge ไปแล้วเราก็ทำได้ได้
ใช่
นายลืมรับ quest ตีเพื่อนไปหน่อย
เราจะเราจะไม่มีความพยายามไม่ความพยายามอยู่ที่ไหนความล้มเหลวจะอยู่ที่นั่น
สำเร็จเว้ย
<laughs> ระหว่างนี้ก็ไม่ก็ระหว่างรอดูดาวผลดักก็มาตีต้นไม้รอถึงแม้มันจะทำให้ต้นไม้ล้มได้ ขนาดสันติใช่ไหมมันทำให้ต้นไม้ล้มได้ <laughs>
เสียหมัดทำให้ต้นไม้ล้มได้ปะอยากรู้
อาจจะได้นะ
ไม่ไม่ได้อะลองใช้ skill สอง ได้ปะไม่ได้
มันเคยได้นะฉันเคยทำอยู่แต่อาจจะมีโอกาสน้อยประมาณห้าเปอร์เซ็นต์
ต้องแบบให้โดน hitbox จริงๆอะ มันโดนยากมากนะ
คิด เออแล้วอร่อยต้องให้โดนนี่ฮิตบอย
hitbox
ฮิตบอย
จะว่าไปต้นไม้มี hitbox เลยวะ สามร้อย อี เอ็กซ์ พี ใจจะขาด
ฉันได้สามสิบเก้า อี พี สำหรับบล็อก
ที่ เดี๋ยวฉันเล่นหน้าไปไปทำอะไรต่อ เกาะนี้เสร็จแล้วไปไหนต่อ ไปเกาะลิงต่อครับฉันเล่นหน้าไปเกาะลิงต่อ
ไม่ challenge
เรียงเกาะไปเลยเรียง
ไม่ เราไม่เราเราจะสุ่มว่าเราจะได้เกาะไหนละละ
อันนี้ไม่ใช่การสุ่มเรื่องอันนี้ อันนี้เป็นเกาะเริ่มแรกไง เราก็ต้องเริ่มด้วยต้นด้วยเกาะเริ่มต้นถูกปะล่ะ
ใช่แล้วเราก็จะแบบสุ่มนะว่าเราไปเกาะยากเกาะตียากหรือเกาะตีง่ายอะไรแบบนี้นะ
ฉะนั้นแนะนำเกาะโคโลเซียมนี่คือดีดีเลยดีดีที่สุด
แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ห้ามเอาเกาะที่เลเวลเกินชั้นนะไม่หนังเดี๋ยวไม่อย่างนั้นฉันฟาร์มไม่ได้ตายยังไงก็ตายตายสถานเดียว
แล้วแล้วก็ทุกคนละละ
อาจจะเป็นเกาะใน map หนึ่งเท่านั้นนะไม่หนัง
เออแล้วแล้วก็จะมีการกลับมาทำเกาะนี้นะ
ทรมาน
เออ
บอกได้คำเดียวว่าทรมานเจ็ดแสนนี่เมื่อไหร่มันจะครบวะเนี่ย
เออ
ทรมานตัวเอง
เฮ้ย ขนนี่ก็คูลดาวนานเหลือเกิน
ดีนะมีหลาย skill ของฉัน
เออ ส่วนฉันมีแค่ skill เดียวอะ
ไม่มีอาวุธให้ด้วยได้ไหมของนาย
เออ
ทรมาน
ปุ่มแม็กมาก็ก็ไม่มีอาวุธนะแค่ฉันแบบมีหลาย skill
ทรมานเหลือเกิน
เอ้ ยจะบ้าตาย
ไปเก็บกล่องได้ไหม <laughs> เก็บกล่องได้
ได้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 
อี เอ็กซ์ พี นะคะ
เสียใจด้วยนะเพราะเพราะเพราะถ้าเกิดเราเก็บกล่องมันไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี
ก็เลยทำไงให้สุดได้
เออ
อี เอ็กซ์ พี ไหนๆก็เราอยู่ที่นี่ยาวๆจนกว่าจะเวลสามร้อยแล้ว set home point ไปเลยไหม เผื่อไปสุ่มผล จะได้ warp กลับมาได้เลย
เอ้ยอย่าอย่าอย่าเจอพอวิธีเดิมดีกว่าปะใช้ความทรมานทรมานเข้าไปอีกก็คือการต้องกลับมาตรงนี้แล้วก็ไปเกาะลิงให้ได้โดยที่ไม่ไม่ต้องวัก แล้วไงซิ
ยังดีนะที่ฉันยังดีนะยังดีนะที่ฉันยังดีนะที่ฉันเดินบนน้ำได้
เออส่วนฉันเนี่ย
ขึ้นเรือไงตังนายลืมไปหรือเปล่าว่าชีวิตนี้เรามี
ไม่ฉันไม่มีตังค์
นายไม่มีตังค์
ฉันรู้แล้วเราเราฉันอาจจะสามารถตีระยะไกลได้แค่ฉันต้องจิ้มไปที่ตัวมอนแบบจังๆ
จะบ้าตาย
ตีติดรั้ว
จะบ้าตายเลยวัน เราไม่มีระบบตัดต่อด้วยซ้ำ
ใช่ เราตัดต่อไม่เป็น
แอะ
<laughs> เออโอเคแล้วกันนะเพื่อนผมไปแล้วเอาใครแอดอะไรมาอีก
ฉันแบตเบิดไปแล้ว
มาเตอรี่สิบเอ็ดแล้วอ่ะ มีตังสี่หมื่นเจ็ดจากสี่หมื่นห้าแล้วทุกคนตอนนี้
สองหมื่น สองหมื่นเลยนะ
สองพันไม่เจอเลย
เออว่ะ
สองหมื่น
ฉันตกคณิตศาสตร์แน่เลยปีนี้ อันนี้ไม่ใช่รู้รัวธรรมดาเลยไปแล้วจ้ะ
มาดิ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 มามามา
เออ challenge ทรมาน โดนแล้ว ในที่สุด
แล้วก็ระยะไกลประมาณนี้นะทุกคน อ่ะดูกันจะโดนไหมสำหรับตัวนู้น
โดน นายนี่เป็น challenge ทรมานตัวเองที่
ที่ดูหามาก
ทรมานที่สุด
แล้วการใช้นิ้วจิ้มนี่มันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ
เดี๋ยวนะ ในปลาย่าไปเหรอ ปลาย่าไปใส่มัน skill หนึ่ง หรือนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นหญ้า เห็นหญ้าเห็นดินปะ
แล้วคือนี่การเอาการเอานิ้วจิ้มมันก็ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนในคอมที่เอาเมาส์คลิกนะ เพราะเมาส์มันเล็กกว่านิ้วไง
อ่ะนี่ผู้เล่นใหม่ของจริงนี่นะ อันนี้ผมอันนี้อันนี้อันนี้ผู้เล่นของจริงนะ
ใช่ เราแค่เอาฟังนี้เฉย
เป็น challenge ที่ทรมานตัวเองมากๆมีใครคิดจะทำปะ
นั่นสิมีใครคิดทำ challenge นี้ไปด้วย เออเอาว่าอันนี้โค้ดสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวไปคลิปแล้วเดี๋ยวแบบมันจะหมดซะก่อน
น่าสิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้วิธีการตัด เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะมาฟังให้ดูนะ แต่บางทีอาจจะมีการตัดบ้างนะทุกคน
นั่นไงผู้เล่นใหม่ของจริง
แต่ผู้เล่นใหม่ของจริง
เออมันตีตีตีนานจนตายตีโคตร คือเหมือนเราเป็นจุดศูนย์กลางเหมือนเหมือนเหมือนเราแข็งแกร่งที่สุดในโลกใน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 เกาะนี้อะ
อ๋อแล้วเราก็สร้างกลุ่มโจรสลัดกันแล้วเดี๋ยวให้ดูค่าหัว
อืมถ้าเกิดเราออก
ไม่นะพี่จัง ไม่จะไม่อะ
มีตังสี่หมื่นแปดเลย โอเคทุกคนไปเจอกันใหม่ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยว
subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวอีพีหน้าเดี๋ยวเราจะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ไทยอย่างผมนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิป
และเดี๋ยวจะทำ Plants versus Zombies ต่อนะเดี๋ยว อี พี สองจะปล่อยแล้วถึงแล้ว
เดี๋ยว
เพราะตอนนี้ผมอัดค้างไว้ไปถึง อี พี ที่สี่ห้ามั้งนั่นน่ะ
ยังไม่ได้ลงเลย เขาเรียกว่าคลิปดอง
เออ เออ
ดองไว้จะจะบูดแล้วเนี่ย
เออไม่ได้ลง ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
ไม่โดนด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะทุกคน
เออ
เดี๋ยวเราจะต่อ อี พี สองให้ดู